สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับอัพพลังกันของ Pokemon นะครับในทีมผมทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะระเบิดคลังแล้วก็อัพเกรดให้พลังมันขึ้นมานะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้อัพพลังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพกันดูซิว่านี้จะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะฮะแล้วก็นะครับใครที่สนใจเกมนี้นะครับรับชมคลิปของกินใน playlist นะครับผม Mega Monster นะฮะอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมโอเคอันดับแรกเลยนะฮะผมก็จะมา เคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับก็นี่ครับพอดีของมันเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ได้แบบว่า เปิดใช้งานเลยนะครับผมส่วนใหญ่นะครับ ไอ ดี นี้ผม login เข้ามาทำกิจกรรมซะส่วนใหญ่เนาะ รับ Pokemon อะไรประมาณแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามา อัพพลังเลยนะครับผม ก็นะครับอยากจะสานต่อ ไอ ดี นี้นะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวปั้นพลังกันอัพพลังกันหน่อยนึงนะครับเท่าที่จะทำได้นะ ก็อัพตรงนี้เลยนะครับ เท่าที่ของมีแล้วกันนะครับผม อะไรที่สะสมไว้ก็จะอัพให้หมดนะครับผม อืมโอเค นี่ แล้วก็อ๋อใช่ผมเพิ่งสุ่มได้กิราติน่ามานะครับแต่ว่า กิราติน่าที่มันการันตีเทพที่ได้มาเมื่อรอบก่อนเนาะก็ยังไม่ได้อัพพลังแม้แต่นิดเดียวนะครับยังเป็นเลเวลหนึ่งแบบพลังแบบกากๆอยู่เลยนะฮะวันนี้ก็จะมาอัพกิราติน่าด้วยนะฮะ ก็จะเอากิราติน่าเข้าทีมหลักนะครับ ส่วนในพวก shard ระดับ S หรือ S บวกเนี่ยผมยังไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปิดตอนหลังเนาะ ก็มาเปิดกล่องพวกที่เป็นอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างเงี้ยก็ไล่เปิดให้หมดนะครับดูดิ อันนี้ไปอัพ friendship ได้นะครับค่าความสัมพันธ์ อาวุธอุปกรณ์เมื่อกี้เมื่อกี้อัพ potential นะ นี่ครับมีของอัพเพียบเลยนะฮะ นี่ครับ Indigo Silver Cheese นี่ครับ Global Indigo Silver Cheese อือหือ นี่ครับกล่อง friendship สีม่วงนะสีฟ้านะครับมิตรภาพแล้วก็สีเขียวนะครับอัพให้หมดเปิดให้หมดนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเอาเป็นพวกกาชาเนาะค่อยว่ากันกาชายังไม่ครบร้อยใบนะแต่จริงๆกาชาให้สองใบผมสุ่มก็ได้ อ่า Pokemon การันตีแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มอัพพลังกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่ อ่าในส่วนของกิราติน่าก่อนนะครับเดี๋ยวผมรับของแป๊บนึง อ่า ตรงนี้ค่อยมาอัพนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อัพพลังได้ด้วยนะ เป็นหอกิวนะครับ กิวฝึกฝน โอเค นั้นเดี๋ยวอัพพลังเบื้องต้นของ Pokemon ตัวตัวก่อนแล้วกัน รายตัวเนาะ นี่ครับ กิราติน่าครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เดี๋ยวเพิ่มเลเวลก่อนอันดับแรก โอ้โห ได้แค่อะไร ห้าสิบหก เองนะฮะ ของหมด เห็นไหม ผมไม่ได้เก็บไม่ได้ฟาร์มของมา จริงๆมันควรจะได้เลเวลหกสิบกว่าอยู่แล้วนะ อ่ะ ก็วิธีเพิ่มถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการยัดไปเลยครับ ยัดทักษะไปนะครับ ก็ยัดได้ตามเท่าเลเวลแหละนะครับ ได้แค่นี้นะครับ โอเค ถัดไปอยากอัพ friendship ต่อนะครับ กดไปดิ ปุ้ง อัพไปรวดเร็วครับ ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สองร้อยกว่า อ่า หมื่นสองแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอัพต่อ ก็ไปดู status เดี่ยวกันบ้างดีกว่านะ status เดี่ยว นี่ครับ ไอ วี นะครับ อันนี้ก็ทำการ breakdown ได้นะฮะ ก็ max สูงสุดคือ สามสิบเอ็ด ก็ใช้ ขวดน้ำยาสีน้ำเงินฟ้าแล้วก็เงิน หนึ่งหมื่น ไม่ติดเลย ยังไม่ติดนะครับ ติด max ก็ล็อกได้นะ พอล็อกเสร็จเราต้องเสียเพชร อ่านี่ไง ติด perfect special def เอ้ย physical def นะฮะ เนี่ยมันจะใช้เพชรในการกดครั้งถัดไป มา เดี๋ยวข้ามขีดจำกัดกันก่อนนะครับ อัพให้เป็น epic สีม่วงเลยนะครับ มันอัพง่ายเพราะของมีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยกดรัวๆเลยนะครับ เปลี่ยนตีบวกไปนะครับ อ่า เป็นฟ้าบวกหนึ่งแล้วครับ เป็นสีฟ้าบวกสอง อ่า ของหมดนะครับ ของหมดก็ฟาร์มเอานะฮะ กดกวาดล้างเอานะครับ ไล่กวาดล้างไปนะฮะ ก็จะได้ของมานะครับ ช่วงไหนมี อ่า ร้านค้าลึกลับโผล่มานะครับ ช่วงไหนมีกิจกรรมนะครับ คูณสองก็สบายเลยนะฮะ หวานเจี๊ยบนะครับผม อ่า มี Pokemon ให้จับด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ไม่ได้สนใจ สนใจแค่อัพพลังก่อนนะครับ โอเค Pokemon ป่าปรากฏตัวนะครับ อ้าว เวลหกสามแล้ว กวาดไปกวาดมาเวลหกสามเลยนะครับ อ่ะ โอเค พลังกายนี่เหลือเยอะมากนะครับ ก็มาใช้ตรงนี้แหละนะครับ มันได้ทั้งขวด อี เอ็กซ์ พี ได้ Energy Core อุปกรณ์อัพพลังอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เหลืออีกสองชิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็กดอัพไปเลยนะครับ เป็นบวกสามแล้วครับ อ่ะ เป็นสีม่วงแล้วครับ ต่อไปสีม่วงบวกหนึ่งนะครับ โอเค สีม่วงบวกสอง อ้าว ค้างต้องไปผ่านด่านก่อนนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ดาวก็อัพไม่ได้นะครับ ยังไม่มีชาร์จนะครับ ทักษะก็อัพไปเมื่อกี้เนาะ กดได้อีกสองทีนะครับ ต่อมา potential ครับ เอ้ย ความพยายามก่อนนะครับ เป็น อี วี ก่อน อันนี้ก็ใช้เหรียญเท้าแมวเนาะ กดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้เท้าแมวสีเทาก่อนละกันนะครับ สีเทาเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะมีติดลบด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวหมดสีเทาแล้วผมจะใช้สีทองต่อนะครับ อัพไปเลยนะครับ มันได้เยอะนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วเป็นร้อยๆชิ้นนะครับ สบายๆ เอาหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูขั้นสูงกันบ้างนี่ครับ เป็นสีทอง อ่า เลื่อนขั้นเรียบร้อย พลังก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับ แป๊บเดียวเมื่อกี้ หมื่นสองพัน เอง ต่อมาเอา potential ต่อนะครับ potential ก็ใช้ นะครับ เกรดสี น้ำเงิน อ่า สีม่วงกับสีน้ำเงินนะ อัพไปตามเลยนะครับผม อัพไปตามโยงเส้นกันเลยนะครับ มันก็จะเขียนเงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องทำเป็น epic บวกเท่าไหร่เท่าไหร่ก่อนเนาะ ซึ่งเราก็ต้องไปตีบวกสี แล้วตีบวกสีม่วงก่อนนะ นี่ครับ potential ก็กดอัพต่อได้นะครับ ในช่องแต่ละช่องก็อัพได้ถึง ยี่สิบ นะ ถ้าเรามีไอเทมพอนะครับ Basic Potential อัพสีน้ำเงินเราก็กดอัพไปนะครับ ตามจำนวนที่มันขอเลยนะครับ แล้วบวกกับเงินเข้าไป เห็นปะ นี่ก็จะบวกไปนะครับ ก็เบื้องต้นก็บวกห้าไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้อัพตัวอื่นกันบ้างด้วย เดี๋ยวมันหมดนะฮะ อ่า ขึ้นมา สองหมื่นสามพัน แล้วนะครับ นี่ครับ basic basic ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาอาวุธสวมใส่เขาก่อนนะครับ มีอาวุธกับประดับนี่ไง ประดับยังไม่ได้กดบวกเลยนะครับ ก็สามารถบวกได้นะ ไล่บวกไปเรื่อยๆนะครับ ประดับเนี่ยมันก็จะมี enchant ก็คือ อ่า เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ อัพดาวก็คืออัพดาวนะครับ ปลุกพลังก็คือตีบวกอะไรเงี้ยครับ เนี่ยไล่ไปนะครับ ปึ้งนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะเป็นสีเขียวละ จากเทาเป็นเขียวนะครับ จากเขียวเป็นฟ้าจากฟ้าเป็นม่วงอะไรประมาณนี้นะ ม่วงเป็นทองอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะมีไอเทมที่สามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ อันนี้ก็ต้องไปฟาร์มเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละตัวที่จะอัพไปเฉย ผมก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ ในตัวอื่นด้วยอีกห้าตัวนะครับ เราก็จะทำแค่หกตัวเท่านั้นนะ ผมก็จะเอาไอเทมมาเฉลี่ยกันสักหกตัวแล้วกัน ไม่ได้กะจะอัพตัวใดตัวหนึ่งให้มันเก่งไปนะ อยากให้ตัวอื่นมีบทบาทบ้างนะครับ เพราะตอนนี้อาซัม มันเล่นเก่งอยู่ตัวเดียวนะครับ แทบจะไม่เห็น skill ของตัวอื่นนะครับ ไอเทมพวกนี้ก็เลือกใส่เลยครับตามสายที่เราเล่นนะ ตัวไหนเป็นสายกายภาพ ตัวไหนเป็นสายเวทอะไรเงี้ยก็ต้องดูเอานะครับ บางอันก็จะเป็นไอเทมเฉพาะของแต่ละธาตุด้วยซ้ำนะครับ อ่ะเราก็ทำการตีบวกได้นะครับ โดยใช้ผลึกเขียวฟ้าม่วงนะครับ ตีบวกเลเวลนะครับ เห็นปะ พอเลเวลถึงกำหนดเนี่ยมันถึงจะกดข้ามขีดจำกัดได้ด้วยนะ เออ แต่เนี้ยไอเทม Metal Coat เนี่ยผมมีแค่ชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีชิ้นที่สอง ก็เลยตีบวกไม่ได้ ผมก็เลยแค่อัพ Enchant อย่างเดียวนะครับ อัพ Enchant เนี่ยก็ได้พลังเป็นหน่วยๆแล้วนะครับ แต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นปะข้ามขีดจำกัดมันต้องมีชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต้องมี Metal Coat อีกหนึ่งชิ้นนะครับ มันก็ได้ stat พื้นฐานอยู่แล้วตามเลเวลนะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พกพานะครับ ของไอเทมชิ้นใครชิ้นมันนะ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็อัพไปประมาณนี้นะครับ ก็ กิราติน่านะครับมาได้ถึง สองหมื่นเก้าพัน ก่อนนะนี่คือการอัพรอบแรกเท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอัพต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลี่ยไปอัพตัวอื่นก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกราดอนกันบ้างกราดอนก็เดี๋ยวจะอัพเหมือนกันกับกิราติน่าแหละนะครับกราดอนก็เป็นเทพอีกตัวหนึ่งอันนี้ได้มาฟรีนะครับกิจกรรมแจกนะ น่าจะได้กันทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใคร login เล่นตอนนั้นนะ ถ้าหมดก็เรียบร้อยไปนะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็ไล่ไล่อัพเหมือนกิราติน่าเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังกันอีกทีนึงนะครับ โอเคกลับมาที่ฮัตซัมนะครับผมเดี๋ยวผมจะตีดาวหน่อยดีกว่า ผมจะบวกดาวนะครับ ก็ไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ไปหาเศษนะครับเนี่ยผม ใช้ Universal Shard ก่อนก็ได้นะเอ้ย Common Universal Shard นะครับแทน Pokemon ระดับ S เห็นไหมครับก็จะได้ไซส์มาหนึ่งตัวแล้วก็ไซส์มาบวกนะครับนี่ตีบวกดาวนะครับเป็น เอ้ย บ้าบอเป็นเป็นห้าดาวนะครับเอ้ยเป็น หุยเป็นหกดาวแล้วนะครับ มันได้สูงสุดถึงสิบสองนะครับผม ดักไรเนี่ยก็ไล่บวกไปเรื่อยๆนะฮะตัวไหนนะครับที่มันสามารถบวกดาวได้ก็บวกไปนะแต่ว่าในส่วนของ Universal Shard กับ Common Shard นะผมยังไม่ใช้นะ เก็บไว้ใช้ตัวที่จำเป็นนะครับผมอันไหนมีซ้ำก็เอามาบวกได้เลยนะครับ โอเคหลังจากที่อัพมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรแล้วนะครับนี่ครับก็พลังก็จะประมาณนี้แล้วนะ กาดอนก็พุ่งไป สามหมื่น แล้วนะครับ ก็อัพกันต่อนะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆไอเทมตัวไหนมันขาดเนี่ยมันก็ไปดูที่ร้านค้าได้อีกนะร้านค้าก็จะมีไอเทมที่เราต้องการด้วยนะครับเนี่ยผมก็ไล่อัพไปนะครับผมก็อัพ potential ไปเปิด potential ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัพให้มันยักอย่างละห้าก่อนแล้วกันนะ เก่งคงง้าผมก็ใช้นะครับตัวนี้เก่งนะฮะ damage ดีนะครับ มีกีราติน่าแล้วนะครับเป็นตัวแท้งสบายๆเลยนะฮะ นี่นี่ครับร้านค้าเราก็สามารถซื้อของได้ตามนี้เลยนะผมซื้อไปแล้วนะครับใช้ทองซื้อสบายๆนะครับ นี่ฮะเห็นไหมอันนี้ก็ใช้อัปเกรด Pokemon ได้นะครับ เนี่ยจิงเมจี้คอนะครับอันไหนที่เป็นเนี่ยงี้ก็เป็นใช้เศษแต้มกิลมาซื้อก็ได้นะครับอันไหนมี shard ที่เราอ่า Pokemon ตัวไหนที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ซื้อได้นะเนี่ยรวมถึงพวก Energy Core ก็ซื้อได้นะครับ รวมถึงอ่า Advanced Effort Coin ก็ซื้อได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้จริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะสละนะครับแต้มนะครับมาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นนะฮะ เนี่ยซื้อไปเลยพวกเศษต่างๆนะครับก็มาย่อยมาซื้อได้นะฮะ แลกเปลี่ยนกันนะครับอุปกรณ์ด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ เห็นไหมครับเยอะมากนะครับเนี่ยรวมถึงแต้ม arena เนี่ยเพียบนะฮะ เนี่ยเราสามารถซื้อได้หมดนะครับเยอะมากนะฮะ รวม shard มา รวมชิ้นส่วนมาเป็น Pokemon อีกตัวหนึ่งก็มาตีบวกได้ต่อนะครับมันก็จะได้เรื่องดาวอีกนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะตีดาวกันก่อนเลยนะไอ้ตรงดาวให้เยอะนะครับ ตรงดาวหุ่นยนต์นะครับอะไรพวกนี้จะได้พลังค่อนข้างเยอะนะ ในส่วนของการอัพ stat นะครับ อ่ะโอเค โอเค ถัดไปเดี๋ยวผมมาอัพหอกิวนะครับ แต้มหอกิวกันนะครับ ก็ใช้แต้มหอกิวในอัพนะครับ ก็ไอที่มันล็อกอยู่นะครับ ก็ต้องปลดล็อกก่อนหน้าก่อนเดี๋ยวผมจะไล่อัพ พลังโจมตีก่อนละกันนะครับ มันจะมีโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับ จริงๆมันมีทุก stat เลยนะครับ ป้องกันกายภาพป้องกันเวทเลือด แล้วก็เป็นหน่วยนะ ไอที่ล็อกกุญแจมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะผมอัพไปก่อนนะครับ มันจะต้องปลดให้ได้อ่าเลเวลสิบนะครับ ถึงจะปลดได้ อย่างสมมติเราอัพ Special Attack บวกสิบเนี่ยเลเวลสิบเนี่ย มันก็จะปลดเซน Special Attack เป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะฮะ เห็นปะมันต้องปลดเลเวลสิบก่อนนะฮะ ผมต้องไปอัพ Special Attack อีกสิบอ่ะ เนี่ยผมเปิดอัพให้ดู เห็นปะอย่าอัพเรื่อยให้ดูนะ พออัพตรงนี้เป็นเลเวลสิบปุ๊บ มันก็จะปลดล็อก เห็นปะปลดล็อกแล้ว อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะ อ่า เป็นโบนัสเปอร์เซ็นต์นะ โคตรดีเลยนะครับ เนี่ยก็ไล่อัพไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้แต้มเหลือ หมื่นสี่พัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะอัพให้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ บางคนไม่เคยอัพตรงนี้ด้วยนะ สำหรับน้องๆมาเล่นใหม่ก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้อัพได้อะไรเงี้ย เนี่ยไล่กด ผมจะไล่เปิดไอ้กุญแจให้หมดนะฮะ จริงๆไอ้ช่วงที่เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ อัพตอนหลังๆก็ได้นะ ช่วงต้นเกมต้นเลเวลเนี่ย อัพเป็นพวกหน่วยดีกว่า มันจะได้ประโยชน์กว่านะฮะ หลังๆเนี่ยแล้วค่อยอัดเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้เยอะนะครับ ไอ้ผมไล่กดไปเรื่อย เนี่ยกดไปนะ ไล่กดไปเรื่อยนะครับ อ่ะตอนนี้พลังก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ สองแสนแล้วนะครับ โอ้โห ขึ้นมาตั้งแสนนึงอะนะครับ โอ้โห จริงๆมันควรจะเป็นพลังนี้ตั้งนานแล้วนะ แต่นี่ก็ยังถือว่าน้อยนะครับ จริงๆมันอัพได้มากกว่านี้ แต่ว่าของผมไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่หมดนะฮะ ในหนึ่งวันเนี่ยเล่นไม่ไม่ครบนะฮะ อย่างเงี้ยหนังสือเดินทางผมก็อัพได้นะครับ ผมก็จะเปิดไปนะครับ นี่ครับในแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะมีถึงห้าเลเวลนะ เราก็เปิดให้หมดนะครับ เป็น max ให้หมดเลย พอ max เสร็จมันก็จะไปอีกเล่มถัดไปนะครับ เห็นปะเราก็จะปลดล็อกแอปกดอัปเกรดได้พลังจะขึ้นมาอีกนะฮะ เห็นปะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปอัพอันต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็ไล่บวกไปแล้วเหลือหกร้อยแต้มใช่ไหม อ่า privilege coin นะครับ เราก็กดอัพไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไปเลยนะครับ อันนี้ผลเลือดนะครับ นี้เป็นคอย เห็นปะ โคตรดีนะครับ อัพไปเลยตัวนี้ก็ช่วยเราได้นะครับ อัพให้เต็มอ่ะนะฮะ อัพให้เต็มอย่าให้เหลืออะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือการอัปเกรดแค่ครั้งแรกวันแรกนะ เดี๋ยวมาอัพกันอีกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสะสมเพชรอยู่ให้ได้ สองหมื่น จะสุ่มการันตีเทพอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ได้มาหมื่นกว่านะครับ เนี่ยก็ได้มาโอ้ได้มาเยอะนะ ได้มาแสนกว่าเลยนะ นานๆอัพทีนะครับ เพราะว่าเกมนี้เล่นน้อยนะครับ ไม่ได้เล่นทุกวันนะ เล่นวันเว้นวัน สองวันเล่นทีอย่างเงี้ยนะครับ ไอเทมที่มีในกระโปรงในกระเป๋าก็จะน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเหลือเล่นทุกวันผมว่าอัพได้หลายแสนกว่านี้นะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับวันแรกนะ ก็ก่อนจะจากการในนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมกดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ยิงกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ อันนี้หุ่นยนต์นะ ก็ต้องไปหาชิ้นส่วนมาอัพต่อนะครับผมโดยใช้แต้มที่เป็นประแจก็ได้นะ โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาสุ่มกันอีกนะครับ อีกเพียบเลยนะฮะที่ผมจะอัปเกรดนะครับ นี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ